โอเคนะครับนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ยินดีสู่เกม Naruto The Ultimate Ninja นั่นเองเย้ฮูฮูนะครับนะก็เป็นเกมนารูโตะเปิดใหม่ในมือถือนะครับผมนะที่บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยก็มาในรูปแบบ Turn-Based นะครับซึ่งวิธีการเข้าเนี่ยก็ง่ายมากๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะจากนั้นเนี่ยมันก็จะมาขึ้นหน้านี้นั่นเองนี่แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย ซึ่งมันก็จะโหลด เอ็กซ์ เซเว่น Game ที่จะเป็นแอปสำหรับโหลดเกมจากเซิร์ฟเวอร์จีนต่างๆมากมายพอได้แล้วก็กดติดตั้ง แล้วก็เลือกเกมที่ชอบได้เลย อย่างในคลิปนี้เนี่ยก็คือ Naruto The Ultimate Ninja พอเจอแล้วก็กดดาวน์โหลดเลย ง่ายๆ ซึ่งบางเกมเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ วี พี เอ็น ในการเข้านะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะตัวแอปมี booster มาให้แล้ว แค่กดเปิด พอโหลดเกมเสร็จก็ล็อกอิน จะสมัครใหม่หรือใช้ Gmail ก็ได้ เท่านี้ก็สามารถเล่นได้แล้ว แถมยังมีฟังก์ชันแปลภาษา ที่ทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นด้วย โคตรเจ๋ง อ่ะโอเคผมตอนนี้ก็มาอยู่กันหน้าเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ ยู ไอ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็คือจริงๆเนี่ยมันมีรายละเอียดมากมายเลยนะครับผมแต่ว่ามาเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ละเอียดมากก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งลองได้ไม่นานนะครับผมมาเริ่มกันที่ระบบดีกว่านะครับผมซึ่งระบบจริงๆของเกมนี้เนี่ยมันก็คือคล้ายๆกับเกมวางแผนอื่นๆนะครับผมนั่นก็คือจะมีเหล่าตัวละครจากเรื่องนารูโตะนั่นเองนี่อุ้ยก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะอันนี้คืออ่ะตัวที่ผมมีนะซึ่งมันน้อยมากนะครับตอนนี้น้อยมากนะก็นี่จะมีตัวละครต่างๆมากมายเลยนะครับผมเอาไว้สู้นะมีทั้งเนี่ยมีซากุระนะครับผมนะมีคาคาชินะฮะแล้วก็เนี่ยข้างบนมันจะแบ่งตามธาตุนะครับผมแต่ละตัวก็คนละธาตุกันนะอย่างเช่นนารูโตะก็จะเป็นธาตุไฟธาตุลมก็จะเป็นซาสึเกะอ่าประมาณนี้นะครับผมซึ่งแต่ละตัวค่อนข้างโหดกันเลยทีเดียวเชียวนะได้ดูกะละนี่ โอ้โห โคตรเฟี้ยวประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวที่เราสามารถเก็บได้นะครับมาส่วนในเกมนะครับผมวิธีการเล่นก็น่าจะเหมือนเกมทั่วไปนะครับนั่นก็คือการนี่เป็นการจัดทีมแบบนี้นะครับผมนะในการต่อสู้กับเหล่านินจาฝั่งตรงข้ามนะครับผมแต่ว่าจะมีระบบเพิ่มมาเช่นอ่ะระบบนี่ระบบสัตว์หางนะครับผมที่เราสามารถแบบมีสัตว์หางออกมาช่วยเราสู้ได้นะครับผมนี่แต่ว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อกคุรามานะก็จะเป็นเจ้าตัวฟ้านี้ไปก่อนนะครับผมนะประมาณนี้อ่ะผมลองเล่นให้ดูก่อนไหมเออมาลองเล่นให้ดูก่อนละกันนะครับผมนะมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคนี่เป็นเนื้อเรื่องข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนครับผมนี่ท่านเนี่ยก็ทำการกดคลิปไปเถอะเลยปึ๊บ โอเคมาโอเคอุ้ยอันนี้เป็นอะไรซาสึเกะนะโอ้สู้ซาสึเกะนี่โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะซาสึเกะตัวเดียวมันจะล่อทีมผมขนาดนี้เหรอวะนี่ไม่ยอมนะนารูโตะโอเคตอนนี้นารูโตะซาบะแล้วก็เรียบร้อยผมนะนารูโตะ ซาสึเกะร่วงไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่อ่ะระบบการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับแต่เอาจริงป่ะคือทีมผมยังกากอยู่นอกจากโหมด Adventure เนี่ยก็จะมีแบบพวก Arena แล้วก็โหมดอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับแต่ว่าเราจะต้องปลดล็อกก่อนนั่นเองวันนี้มีการแบบทดสอบจูนินด้วยนะมีทัวร์นาเมนต์จูนินด้วยนะครับผมอ่ะโอเคผมทีนี้มาผมมาดูระบบอัปเกรดกันดีกว่านะครับผมนะซึ่งอ่าตอนนี้เนี่ยตัวผมทีมผมมันกากมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราแบบสุ่มตัวละครเพิ่มกันไหม <laughs> ผมว่าอีกไม่นานนี้ผมน่าจะไม่รอดแล้วนะมาแล้วเรามาลองสุ่มกาชาหน่อยดีกว่าผมนี่อันนี้คือตู้กาชาที่มีนะครับมันจะมีอยู่สามตู้ด้วยกันนะเอางี้ผมลองตู้ mythic เลยแล้วกันนะมีอยู่ยี่สิบตัวพอดี มาเดี๋ยวมาดูซิว่าจะได้ตัวดีๆไหมขอสักตัวดีๆแล้วกันนะโอเคมาพร้อมไปฮึบโอเคกดค้างนะนี่กดนี้หนึ่งแล้วก็กดนี้สองปึ๊บ นี่ออกมาเป็น อุ้ยอุ้ยมีแอนิเมชันแล้วก็ แฮป โอ้โห เอส อาร์ ป่ะ นี่อุ้ย
もう少し頑丈なら。
โอ้โหโอ้ได้ R นะออมเป็น R ได้อยู่นะได้ล็อกลีมาได้ล็อกลีมาเออโอเคเอามีมีอีกสิบใบสิบใบขอมาแล้วกันนะมาจะมาเลยฮุบหมุนฮุบหมุนขอดีๆได้ไหมขอแบบตัวโหดมาเป็น หมุนออกมา ฮึบ เอ้ยสีแดงสีแดง โอ้โห มีไอ้เจ้างูนะครับนะมีเจ้างูแล้วก็มี เอส อาร์ ได้โนฮาระนะโอ้โห เอาจริงป่ะมันเป็นท่าน้ำคู่เลยเนี่ยเออผมว่าก็พอได้อยู่แหละนะครับผมโอเคเอางี้เดี๋ยวผมขอลองอัปเกรดกันไหมมาผมมาอัพก่อนละกันนะโอเคงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยผมขออัพพวกตัว เอส อาร์ ก่อนละกันนะครับผมนะนี่มาผมมาอัพนาโตะสักหน่อยนะตอนนี้โอ้โหผมมีเงินมีอะไรเยอะมากนะมาอัพเยอะหน่อยปึ๊บปึ๊บนี่มาแล้วก็ breakthrough ได้ไหม breakthrough ด้วยมามีเงินเยอะนะฮะโอเคผมขออัพนาโตะนี้เลย โอเคไม่ได้แล้วนะครับยามานากะนะฮะมาเอามาให้หมดปึ๊บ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  ปึ๊บโอเคน่าจะประมาณนี้น่าทำให้ทีมผมโหดขึ้นแล้วเอาล็อกลีอีกตัวแล้วกันมาเอาล็อกลีแล้วกันนะมาปึ๊บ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 อ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้น่าจะพอโหดขึ้นแล้วตอนนี้ได้ quest อะไรไหมเนี่ยโอ้โห quest โอ้โหได้ quest รัวๆ quest <laughs> รัวๆนะเออเอาซีโอเคผมมาเรามาลองเล่นกันต่อเลยดีกว่านะเอาล็อกลีไปยืนหน้าเลยแล้วกันนะนี่ยืนหน้าเป้าไปเลยไปโอเคผมมาน่าจะได้แล้วนะไป let's go โอเคตอนนี้อุ้ยเจอทีมนาโตะมามีนาโตะนาโตะมีท่านเซียนนะฮะมีซากุระเอา โอ้โหเฮ้ย ไอ้ยังไม่ทันจะพูดจบเลยเนี่ยชนะแล้วนะโคตรชิลนะนี่มันต้องแบบนี้แบบนี้อ่ะผมจะเล่นให้มันผ่านสิบหกเลยแล้วกันไป let's go โอเคตอนนี้ที่ทีมผมน่าจะโหดมากเลยมาโอ้โหมาเหอะอ่ะผมให้ทีเดียวพอทีเดียวพอนี่สักละโอ้โห กูทีเดียวตายหมดนะฮะนี่สวยมาอีกสักแมตช์นะโอเคเดี๋ยวนี้มามาโอ้โหมิสุเกะมีไซอุสาแล้วไงโอ้โหมีนาโตะร่างนี้ด้วยนาโตะร่างนี้แล้วไงไม่สนใจระเบิดตู้เรียบร้อยอุ้ยชิโรริชิโรริเปิดชิโรริแล้วไงซาสึเกะแม่งไม่สะเทือนนะ ไม่สะเทือนนารูโตะปล่อยอะไรมาไม่สะเทือนเตะไปนี่สถานการณ์โอเคเรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยครับผมนะนี่ผมเสร็จแล้วนะ chapter แรกนะครับผมนะแล้วก็เนี่ยโอ้โหมันจะมีเหมือนกับจะมีด่านต่างๆนะครับนะมีแบบว่า chapter ต่างๆมากมายแล้วเห็นไหมมี Earth Demon นะ Iron Sand อันนี้อะไรเนี่ยโฮคังเงที่สามหรอเออผมว่าน่าจะเป็น map แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะถือว่าเยอะอยู่นะ นะครับนี่หูได้ของอีกแล้วนะครับผมนะก็ gameplay ก็น่าจะประมาณนี้นะเออผมว่าสนุกอยู่นะเล่นได้เพลินๆนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นารูโตะเนี่ยก็น่าจะชอบกันนะครับผมกราฟิกก็สวยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเล่นผ่าน เอ็กซ์ เซเว่น เกมเนี่ยจริงๆมันสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยนะเนี่ยแบบเร่งความเร็ว speed แบบนี้นะครับผมทำให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเวลากดหนึ่งตาเนี่ยมันจะแบบพุ่งไปเลยแบบเนี่ยปุ๊บ แบบปุ๊บเนี่ยตีทีเดียวตายเลยนะครับผมแบบว่า เผื่อใครแบบเป็นสายวัยรุ่นใจร้อนไงเออนี่ชิโดริก็ชิโดริเถอะนะครับผมนะ แบบสายฟาร์มสายฟาร์มอย่างนี้นะเออแต่ผมอาจจะไม่ต้องเล่นขนาดนั้นก็ได้นะครับผมนะนี่ก็ประมาณนี้มีอะไรอีกไหมขอดูก่อนนะผมจะได้คุรามาแต่ว่ายังปลดไม่ได้นะเหมือนกับว่าต้อง summon ก่อนนะครับเนี่ยต้องเคลียร์เวลพวกนี้ให้ได้ก่อนประมาณนี้โอเคอุ้ยเดี๋ยวนะเออผมลืมไปนะผมสามารถ summon ได้อีกอันหนึ่งนี่ว่านี่นี่นี่อันนี้นี่โอเคนี่อะไรอะ friendly summon เหรอ โอเคช่างมันแล้วกันนะอ่ะสุดท้ายแล้วไหนๆก็ไหนๆละเราเข้า arena หน่อยแล้วกันนะมาดูซิว่าผมจะโหดไหมตอนนี้ผมมีอยู่ สองหมื่นนะ สองหมื่นเก้าพัน นะครับผมอันนี้แบบพวกโอ้โหหมื่นสามพันชิวๆมาผมจัดให้เลยนะฮะมาเดี๋ยวขอดูซิว่าเราจะไหวไหมนะ ไหวไหมโอเคตอนนี้มามาแล้วก็เคลียร์นี่โอ้ยแม่โคตรโหดนะครับตอนนี้ตัวผมคาคาชิอะไรเนี่ยคาคาชิทำไรคาคาชิทำไรฮะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนี้โดนล็อกลีเข้าไปนะอุ้ยแต่ว่าแอนิเมชันมันสวยนะเฮ้ยดูดิอุ้ยอันนี้เปิดเอสเกตนะฮะนี่ ผมว่าสวยอยู่นะทำไปเล่นไปนะครับผมเออนี่แบบระบบ rank อย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ตามต้นคลิปเลยนะครับผมนะถ้าเกิดวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะเออผมอาจจะไม่ได้เซียนนารูโตะมากนะแต่ว่าเออเป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจจริงๆนะครับนะเออสำหรับคนที่แบบว่าชอบแก๊งนารูโตะอะไรพวกนี้นะครับนะก็ส่วนนี้ผมก็ต้องมาซีขอตัวลาไปก่อนนะก็ชอบใจอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันครั้งหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย